สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนก็เห็นของในมือผมไหมครับ นี่ครับผม ผล phoenix นั่นเองนะครับนะแล้วก็จะมารีวิวผล phoenix ในเกมCross Piece กันนะครับนะก็ไม่รู้อ่านถูกเปล่าก็ช่างมันเถอะนะครับ ก็บอกเลยว่าแบบนี้ผมไม่เล่นมาประมาณสัก 2-3 วันได้แล้วเพราะว่าไม่รู้สินะครับ <laughs> กูขี้เกียจฟาร์มเหมือนนะแต่ว่านะครับผมก็จะทำการไปใส่โค้ดมาแล้วก็ไปสุ่มดูก็ได้ผลเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันจะเท่ไหนกันเชียวนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกันนะ ผลปีศาจก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรากินเลยละกันนะไอ้น้องกินเลยนะครับเฮ้ย โอ้ขาเป็นนกด้วยนะค่อนข้างดูเจ๋งนะเนี่ย ฮะ skill V ไม่มีเหรอ X มีแค่ Z Z กับ C โอเค เฮ้ยเดี๋ยว skill V อ๋อโอเคเข้าใจเอาเดี๋ยวมาโอ้ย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 เดี๋ยว คือต้องเปลี่ยนร่างก่อนใช่ไหมถึงจะสามารถปลดล็อก skill V กับ X ได้โอเคนะครับ เดี๋ยวใหม่นะ skill Z อะไรอ่ะ เป็นการรีเลือดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า skill C เนี่ยเป็นการแบบเปลี่ยนร่างเป็นนกนะ แต่ว่าโอ้บังคับค่อนข้างยากเลยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ถ้าเราอย่างนี้เรากด X ได้แล้วใช่ไหม X เฮ้ยเจ๋ง V ไม่มีแบบร่างเต็มตัวเฮ้ยอยากเห็นร่างเต็มตัวนะ มีปะ ไม่น่ามีนะ หรือเปล่าโอ้ย โอเคก็เหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่มีร่างเต็มตัวก็มีแค่ครึ่งตัวประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ามันโอเคอ๋อหันหน้าได้แล้วเดี๋ยวถ่ายปกกันเลยเดี๋ยวหันไงวะโอเค เฮ้ย ค่อนข้างหล่อเฮ้ยแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนะโจมตีอ่ะเอ้ยแต่สามารถเดี๋ยวนะ เอ้ยสามารถตีธรรมดาได้ด้วยฮะตีธรรมดาเลยเอ้ย คล้ายๆลงเอ้ยช่วย คล้ายๆขาดำเหมือนกันเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวว่ามันก็อาจจะใช้แทงกันได้นะ ลองตีบอลดูสิว่าจะแรงขนาดไหนกันเชียว แรงขนาดไหนกันเชียว ไอ้ damage เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรวะทุกคนผลปีศาจหรือว่าหมัด แป๊บนึงทุกคนขอลองหน่อย อ๋อนี่ไงโอเคโอเค เป็นการเพิ่มผลปีศาจนะผมไม่ใช่หมัดนะ ก็ดีนะก็ดีก็ดีดูดีใช้ได้ เตะเลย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  โอ้ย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  โอ้ยเตะเลยเตะเลยเตะเลยเฮ้ย เฮ้ยผลดูดีนะกดฮิวเลยเฮ้ย เจ๊ไอ้ผลมันโกงนะเนี่ยไอ้ผลค่อนข้างขี้โกง ไหนลอง damage ดูซิ แรงหรือเปล่า ตีเลยเอา ออก cooldown เหรอหนึ่งเอาใช่ไม่ใช่กดผิด โอ้ยบินยากเว้ย อ่ะX เหรอโอเค งงๆหน่อยนะเป็นไงอาจจะงงๆหน่อยเพราะผมไม่เคยใช้นะครับ โอเคต่อไปเป็นV นะครับ V โดนเปล่าวะเหมือนจะไม่ค่อยโดนเลยนะ <laughs> มันเหมือนจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เฮ้ยอ๋อแล้วก็ skill C แล้วก็ skill Z เปลี่ยนไปเหรอ ตอนแรกเป็นฮิวนี่แบบเปลี่ยนเป็นตบแล้ว เฮ้ยเอ้ากดไปติด นี่เลยแต่ค่อนข้างเบาเลย <laughs> แต่ค่อนข้างจะเบามากมากเลย โอ้เจ็บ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  เจ็บเจ็บจังเลยโอ้ยเอาเฮ้ย กลับมาอะ กลับทางไหมกลับทางไหมกลับทางไหมฮะ ฟรีขนาดนั้นเลยเหรอน้องฟรีขนาดนั้นเลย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 น้องฟรีขนาดนั้นโอ้ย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  ฟรีขนาดนั้นเลยเหรอน้องเนี่ยเตะเลยอ่อน เอาทุกคนนะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับไอ้ผู้น่าหล่อ จุกรูไอ้น้องรัก